สวัสดีครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวใน หัวข้อ ในการสอนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของ Python นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวแปรหรือว่าภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า variable นะครับ ผมอาจารย์วิษณุอินทร์บกนะครับ เป็นอาจารย์ประจำ รายวิชานี้นะครับ เป็นผู้รับผิดชอบรายวิชานี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับ ในการที่เราจะ สร้างหรือเขียนแอปพลิเคชันอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำหรือว่าเราจะต้องรู้นะครับ เป็นเรื่องแรกๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องของ การกำหนดค่าตัวแปรอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเขียนเนี่ยเนาะเดี๋ยวเราก็ มาดูกันในหัวข้อของ พวกข้อจำกัด อะไรต่างๆก่อนนะครับ โดยตัวของ Python เองเนี่ยจริงอยู่ว่าที่มันมันเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องสนใจ Data Type นะฮะก็คือตัว Python เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เขียนได้แม้แต่จะไม่ใช่โปรแกรมเมอร์มันก็สามารถที่จะเขียนได้นั่นแหละนะครับ ทีนี้ในการที่จะเขียนมันขึ้นมาเนี่ย นะครับ ก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ต้องสนใจในส่วนของ Data Type นะฮะแต่ว่า เราก็รู้ไว้บ้างก็ก็มันก็จะมีประโยชน์นะครับ โดยปกติ Data Type เนี่ยนะครับใน การเขียนโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาใดๆก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมี ข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็คือจำนวนที่ติดลบได้นะครับ ก็แต่ห้ามเป็นทศนิยมนะครับ เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ พวกจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบนะครับ ข้อมูลประเภททศนิยมนะครับ ข้อมูลที่ เป็นตัวอักษร นะครับ แล้วก็พวกข้อมูลที่แสดงค่าความจริงต่างๆ อย่างเช่น ข้อมูลที่เป็นตรรกะ หรือที่เราเรียกว่าบูลีนนั่นเองนะครับ ก็จะมีจริงๆก็จะมีหลากหลากหลายเลยแหละนะครับ มันก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะ แต่โดยหลักๆก็ที่เราจะใช้กันก็จะประมาณนี้นะครับจำนวนเต็มก็ integer นะครับ อาจจะมีจำนวนที่เป็นทศนิยม อาจจะเป็น double หรือเป็น float นะครับ แล้วก็มี ที่เป็นลักษณะที่เป็นความจริงความเท็จนะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกข้อมูลทางตรรกะนะครับ มีจริงมีเท็จมีศูนย์กับหนึ่งมี true มี false นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง มีตัวเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนั้นเราก็จะเรียกว่า ประเภทบูลีน เนาะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือที่ต้องใช้กันโคตรเยอะเลย ก็คือในเรื่องของ string นะครับ string คือ ข้อมูลประเภทข้อความนะครับ เป็นตัวอักษร นะครับที่ไม่สามารถเอาไปคำนวณได้นะครับ อันนั้นคือคือประเภทข้อมูลที่ ที่มีอยู่ใน ทุกๆภาษา นะครับ แม้แต่ Python เองถึงแม้จะบอกบอกว่าไม่ได้ใช้ ในส่วนของ Data Type นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังมีใช้อยู่บ้างบางส่วนที่เราจะต้องรู้ไว้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังเรียนกันเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะพยายามสอดแทรกเนื้อหานะฮะในส่วนของ type ประเภทต่างๆให้ นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่ม เริ่มมาเขียนโปรแกรมกันเนี่ยนะครับ สิ่งที่ ที่เราจะต้องรู้นะครับก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของตัวแปร นะครับ ตัวแปรหรือ variable นะครับ ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรคือพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ มันอยู่ใน memory มันอยู่ในความจำนะครับ เราสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อให้มันเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราเอาไปใช้ทำอะไรในอนาคต คือทุกอย่างเมื่อเราเราเขียนเนี่ยนะครับ เมื่อเมื่อพิมพ์อะไรสักอย่างลงบนแป้นพิมพ์หรือว่าคลิกเมาส์ลงไปเนี่ย นะครับ ข้อมูลที่เราพิมพ์จากแป้นพิมพ์นะครับ หรือว่าจากการคลิกหรือจากการ drag เมาส์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะถูกจัดเก็บอยู่ในหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ นะฮะ ดังนั้นก็คือว่าเมื่อเราสั่งให้มันพิมพ์ หรือว่าสั่งให้มันคลิกเนี่ย เราจะต้องเตรียมพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลไว้ให้มันด้วย นั่นแหละครับหน้าที่ของ ตัวแปร นะครับ หน้าที่ของหน่วยความจำ นะครับ โอเคนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่าคุณบอกว่า ให้พิมพ์ตัวเลขลงไปสองตัวหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ แล้วให้คำนวณว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณก็ต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาสองตัวครับ ตัวแปรตัวแรกเนี่ยเอาไว้เก็บเลขหนึ่งตัวแรก ตัวแปรตัวที่สองก็คือเก็บเลขหนึ่งตัวที่สอง แล้วคุณก็ต้องสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อใช้ในการ รวมผลคำนวณว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสอง สองคือจะอยู่ในตัวแปรตัวนั้น อันนี้คือตัวแปร นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแปรเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้ตลอดเวลานะครับ ในในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าคุณจะ ใช้ภาษาไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้นะครับ คุณก็ต้องใช้ตัวเรื่องของตัวแปรเสมอ นะครับ เอาละนะครับ บางคนอาจจะบอกเฮ้ยยังนึก ภาพไม่ออกเลยว่าตัวแปรมันคืออะไร เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะครับ เราก็ จะค่อยๆปรับ แนวคิดปรับอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเองนะฮะ ทีนี้ในการตั้งชื่อตัวแปรเนี่ย นะครับ ในภาษา Python มันก็ต้องตั้งชื่อใช่ไหม ภาษาอะไรมันก็ต้องตั้งชื่อเหมือนกันหมดนะครับ ตัวแปรแต่ละตัวที่เมื่อเมื่อเรา จะสร้างมันขึ้นมาเนี่ย เราต้องมีชื่อ นะครับ ชื่อพื้นที่ตรงนั้น ตัวแปรมันก็เหมือนกับกล่องหรือว่าลิ้นชักนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ตั้งชื่อให้มันเนี่ย เวลาเรียกใช้คุณก็จะไม่รู้มันคืออะไร ดังนั้นเราต้องตั้งชื่อให้มันด้วยนะฮะ ทีนี้พอเราตั้งชื่อเนี่ย มันก็มีกฎของมันอยู่ครับในการตั้งชื่อ อ่ะ มาดูกฎของการตั้งชื่อนะครับ นี่กฎของมันเนี่ย อ่า จริงๆแล้วมีหลายข้อนะ ผมสรุปออกมาให้เหลือสามข้อ กฎข้อแรกก็คือว่าตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กเนี่ยถือว่าคนละตัวกัน นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กถือว่าเป็นคนละตัวกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดู อย่างสมมุติผมตั้งชื่อตัวแปรว่า cat ละกัน cat c a t กับอีกตัวหนึ่ง c a t นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับฟอนต์นิดนึง มันเล็กเกินไปเนาะ คุณจะเห็นว่าตัวแปรสองตัวนี้นะครับ ตัวแปรทั้งสองตัวเนี่ย นะฮะ ตัวหนึ่งเป็นตัวพิมพ์เล็ก ตัวหนึ่งเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมฮะ ตัวพิมพ์เล็กกับตัวพิมพ์ใหญ่ถือว่าคนละตัวนะครับ ถือว่านี่คือหนึ่งตัวแปรนะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวแปร ถือว่าคนละตัวกันนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กถือว่าเป็นคนละตัว ดังนั้นเวลาเราตั้งชื่อ ต้องระวังด้วยนะฮะ มือใหม่ส่วนใหญ่มักจะพลาดตรงนี้แหละ ตอนตั้งชื่อ ตั้งแบบหนึ่ง นะครับ ตอน เอ่อเวลาเรียกใช้ก็ไปเรียกใช้อีกอย่างหนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ อย่างเช่น อ่า สมมติว่าตัวแปรนะครับ ตัวแปรผมชื่อ number นะครับ ตอนผมตั้งชื่อผมตั้งชื่อเป็นว่า number นะ เวลาผมไปเรียกใช้ผมดันไปเรียก number แบบนี้ อ่า นะครับ ตอนตั้งชื่อตั้งไว้แบบนี้นะครับ ตอนไปเรียกใช้แบบนี้ ผลที่ได้คืออะไร ผลที่ได้ก็คือหาไม่เจอครับ มันก็ error ไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ที่ต้องระวังนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กถือว่าเป็นคนละตัวกันนะครับ ดังนั้นระวังตรงนี้ด้วย นะครับ อันต่อมานะครับในข้อสองเขาบอกว่าชื่อตัวแปรเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษ เท่านั้น อ่ะ ย้ำเลยนะครับ ตัวแปรจะต้องขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นน่ะจะเป็นตัวเลขก็ได้ นะครับ อ่ะ มาลองดู สมมุติว่า เราตั้งแบบนี้ number หนึ่ง อย่างเงี้ย ได้ครับ อย่างนี้ได้ เพราะอะไร เพราะกฎของมันถูกต้องก็คือว่ามันจะต้องขึ้นด้วยตัวตัวเลข ไอ้ตัวอักษรเสมอนะครับ ขอโทษนะฮะ มันต้องขึ้นด้วยตัวตัวอักษรเสมอ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ แต่ตัวเลขเนี่ยอยู่ท้ายหรือว่าอยู่ต่อจากตัวอักษรก็ได้ อ่า ไม่ผิดนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ อ่า สมมติว่า str สอง สาม สี่ abc อย่างนี้ก็ได้ นะครับ เพราะมันก็ยังอยู่ในกฎที่ว่าขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนะครับ มันยังยังอยู่ในกฎที่ว่าขึ้นต้นด้วยตัวอักษร นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข แล้วก็จบด้วยตัวอักษรก็ได้นะครับ ไม่ผิด เอาเป็นว่าคุณจำง่ายๆว่าขึ้นต้นด้วยตัวเอ่อขึ้นต้นด้วยตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะครับ แล้วข้อต่อมาก็คือว่าเนี่ย ข้อต่อมาเขาก็บอกว่าชื่อตัวแปรเนี่ยห้ามมีช่องว่าง มีจุด หรือว่ามีสัญลักษณ์พิเศษนอกเหนือจากเครื่องหมาย underscore นะครับ ก็คือว่าเราไม่สามารถใส่สัญลักษณ์อื่นๆได้เลยครับ นอกจาก underscore อย่างเช่นสมมติว่า number underscore หนึ่ง อย่างเงี้ยได้ นะครับ แต่ถ้ามาใส่อย่างเงี้ย number ข้อวรรคหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ นะครับ อันนี้ผิดเลย อันนี้ผิด นะครับ อันนี้ผิด ไม่ถูกนะครับ อันนี้ถูก นะฮะหรือจะมาใส่สัญลักษณ์อย่างอื่นนะครับ number sharp หนึ่งอย่างเงี้ย ก็ไม่ถูกเหมือนกัน นะครับสัญลักษณ์ตัวเดียวที่เรายอมรับได้ก็คือสัญลักษณ์ขีดล่างอันนี้เท่านั้นนะครับ ที่เราเรียกกันว่า underscore นะครับเราได้แค่ underscore อย่างเดียวนะครับ สัญลักษณ์ตัวอื่นห้ามใช้เลยนะครับ ห้ามใช้โดยเด็ดขาดเลย นะครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยนะครับ ในหัวข้อของการตั้งชื่อตัวแปรนะครับในภาษา Python ก็คือว่า หนึ่ง นะครับต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ห้ามเอาอย่างอื่นขึ้นต้นนะครับ หลังตัวอักษรไปแล้วคุณจะมีตัวเลขก็ได้นะครับ ไม่ไม่ติด อ่าจะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ได้หมดนะครับ สัญลักษณ์พิเศษนะครับ ยอมรับได้ตัวเดียวก็คือ เครื่องหมาย underscore ขีดล่าง นะฮะ ยอมรับได้ตัวเดียวคือ underscore ขีดล่าง ดังนั้นไม่ต้องมาถามผมต่อแล้วว่าอาจารย์แล้วเครื่องหมายนี้ได้ไหมเครื่องหมายโน้นได้ไหมใส่จุดได้ไหมใส่โน่นนี่นั่นได้ไหมไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ห้ามทั้งหมดเลยนะครับ ได้ตัวเดียวคือเครื่องหมาย underscore เท่านั้น ย้ำกันอีกครั้ง underscore only นะครับ เท่านั้น ห้ามใช้ตัวอื่น โดยเด็ดขาด นะฮะ อันนี้ก็โอเคนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็ก ถือว่าเป็นคนละตัวนะครับอ่าสมมติว่าตัวแปรตัวนี้เนาะ อ่า ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ถือว่าเป็นคนละตัวกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ถือว่าเป็นคนละตัวกันนะ นะครับทำไมถึงคนละตัว เพราะว่าตัวพิมพ์ใหญ่กับตัวพิมพ์เล็กมันต่างกัน ไม่ใช่แค่คำขึ้นต้นนะครับ อาจจะคำใดคำหนึ่งก็ได้นะครับ ใส่ตัว R อย่างนี้ สามตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวแปรคนละตัว นะฮะถือว่าเป็นตัวแปรคนละตัวนะ ดังนั้นเวลาใช้ต้องระวังด้วย นะครับ ส่วนใหญ่มือใหม่มักจะพลาดตรงนี้แหละ บางทีพลาดแบบน่าเสียดายเลยนะ เขียนโปรแกรมมาโอ้สวยมากเลยนะครับรันผลออกมาถูกต้องตรงเป๊ะ พอถึงเวลาเอ้าทำไมเรียกใช้ไม่ได้ล่ะอาจารย์ทำไมมัน error ล่ะ อ๋อ ผมไปนั่งไล่ดูก็อ๋อ คุณประกาศตัวแปรไปแบบหนึ่งแล้วก็คุณก็ไปใช้มันแบบหนึ่งนะครับ ก็ทำให้การแสดงผลมันไม่ถูกต้อง พอการแสดงผลมันไม่ถูกต้องปุ๊บมันก็เลย มีปัญหา นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ อีกอันหนึ่งนะครับ Python นะครับ reserved word นะครับ Python reserved word ก็คือตัว keyword พวกนี้ห้ามใช้ครับ อ่าผมบอกว่าคุณตั้งชื่อตัวแปรเป็นอะไรก็ได้นะครับคุณจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ตัวแปรที่ห้ามใช้มีต่อไปนี้ครับสามสิบกว่าคำนะครับสามสิบสองคำมั้งถ้าจะไม่ผิด อ่าสามสิบสามคำนะครับคำพวกนี้ห้ามใช้นะครับ ห้ามเอามาใช้ในภาษา Python โดยเด็ดขาด นะครับ ย้ำเลยนะครับ ห้ามเอามาใช้ มีอย่างคำว่าอะไรล่ะอย่าง true อย่าง false อย่าง none อย่าง and อย่าง or อย่าง not นะครับ ที่ว่าห้ามใช้เนี่ยเพราะว่า ตัวโปรแกรมเองนะครับของ Python เองใช้คำพวกนี้เป็นชุดคำสั่ง นะครับพอคุณเอาคำพวกนี้ไปใช้แล้วมันจะไปชนกับชุดคำสั่งทำให้คำสั่งมันมันเพี้ยนไปเขาก็เลยประกาศว่านี่คือชุด reserved word คือห้ามใช้ นะครับ โอเคนะครับใน หัวข้อตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวใน หัวข้อถัดไปเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของตัวแปรและประเภทต่างๆนะครับแล้วก็จะมาลองลองประกาศค่าตัวแปรนะครับหรือการประกาศค่า declaration ดู นะครับว่าเวลาเราประกาศตัวแปรเนี่ยเวลาเราประกาศเนี่ยเราประกาศแบบไหนนะครับแล้วก็เวลาใช้งานใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อถัดไปเนาะ โอเคครับผม